สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันเกตุมณีพยากรณ์ดวงชะตานะคะ วันนี้จะมาทำนายดวงของชาวราศีกรกฎในช่วงที่ดาวมฤตยูย้าย ราศีนะคะ ก็ตั้งแต่วันที่ 7 กรกฎาคมถึง 1 ธันวาคมนะคะ การทำนายจะอยู่ในช่วงดังกล่าวนี้เท่านั้นนะคะ ดวงชะตาช่วงนี้ชาวราศีกรกฎเนี่ยนะคะ ก็ต้องบอกว่า ดาวมฤตยูย้ายเนี่ยจะส่งผลใดๆต่อชีวิตคุณเนี่ยนะคะ ก็เป็นช่วงที่คุณเนี่ยชาวกรกฎเนี่ยมีโอกาสมี ความโชคดีบางอย่างเกิดขึ้นในชีวิตนะคะ หรือมีลาภผลบางอย่างเข้ามานะคะ ไม่ว่าจะเป็นลาภผลในเรื่องของการเงินการทอง หรือรายได้ที่เพิ่มมากขึ้น หรือจะแปลว่าคุณจะพบช่องทางในเรื่องของการทำเงินใหม่ๆเข้ามานะคะ หาเงินได้มาก มีสิ่งดีๆทางการเงินการทองมากเป็นพิเศษนะคะ ดวงยังบอกอีกว่าชาวราศี กรกฎ ช่วงนี้นะคะ คุณจะได้รับเกียรตินะคะ หรือเป็นที่ยอมรับ ในสังคมเพื่อนร่วมงานนะคะ หรือเป็นช่วงที่คุณจะมีปัญญา มีความคิดเฉลียวฉลาด สามารถแก้ไขปัญหาต่างๆนะคะ ได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็สิ่งที่ต้องระวังชาวกรกฎเนี่ยก็คือ 1 ปัญหาในด้านของเอกสารบางอย่าง มีโอกาสผิดพลาดนะคะ หรือเอกสารบางอย่างสูญหาย หรือมีเรื่องเดือดร้อนจากเอกสารเกิดขึ้น แล้วก็ให้ระวังในเรื่องของ สุขภาพเกี่ยวกับความจำหลงๆลืมๆ ระบบปากและฟันให้ดีนะคะ และดวงยังโชว์มาอีกว่า ชาวราศีกรกฎช่วงนี้คุณจะขยันขันแข็งในการทำงานมาก มีโอกาสได้รับ ภาระความรับผิดชอบในหน้าที่การงานที่ยิ่งใหญ่ นะคะ หรือเหนือการคาดหมายนะคะ เป็นช่วงที่คุณจะมีความรับผิดชอบสูงเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็จะได้รับคำชื่นชมจากผู้หลักผู้ใหญ่จากเจ้านายในการทำงาน ในหน้าที่งานนั้นๆด้วย ดวงเนี่ยชาวราศีกรกฎมีโอกาสที่จะมีแนวความคิดนะคะ หรือมีการคิดนอกกรอบคิดในสิ่งที่มันแปลกแหวกแนว สิ่งแปลกใหม่คิดในสิ่งที่ไม่เคยกระทำมาก่อน หรือเป็นคนที่มีความคิดที่จะบุกเบิกริเริ่มกระทำในสิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา ช่วงนี้คุณจะต้องรับภาระความผิดชอบสูงเป็นพิเศษ แล้วก็เป็นช่วงที่ชาวราศีกรกฎเนี่ย คุณจะ อาจจะมี เอาใจไปผูกพันกับคนในครอบครัวกับญาติพี่น้องบางคนด้วย หรือมีญาติพี่น้องบางคนอาจจะเข้ามาข้องเกี่ยวมายุ่งเรื่องส่วนตัวของคุณมากเกินไปด้วยนะคะ หรือจะแปลว่าชาวกรกฎนั้นเป็นช่วงที่คุณเนี่ยกำลังเล็งหาในเรื่องของหลักทรัพย์ หรือมองหาในเรื่องของหลักทรัพย์คืออยากได้ เป็นช่วงที่แสวงหาหลักทรัพย์เช่นบ้านรถร้านสำนักงานเกิดขึ้น นะคะ เป็นช่วงที่อยากได้หลักทรัพย์มาครอบครองด้วยเช่นกัน ดวงยังบอกอีกว่าชาวราศีกรกฎนะคะ เป็นช่วงที่คุณมีโอกาสดีๆในเรื่องของหลักทรัพย์เกิดขึ้น มีโอกาสได้ที่อยู่ใหม่ มีโอกาสได้บ้าน ช่อง หรือได้รถ ได้ร้านค้า ได้สำนักงานใหม่เกิดขึ้นด้วยนะคะ หรือมีโอกาสที่จะมีกิจการร้านค้า มีธุรกิจบางอย่างเกิดขึ้น เป็นของตัวเองด้วย ส่วนเรื่องเงินเรื่องทอง ชาวราศีกรกฎคุณจะมีคนให้การสนับสนุนหรือช่วยเหลือทางการเงินคุณ นะคะ เข้ามา มีคนใกล้ตัวช่วยเหลือเรื่องเงินเรื่องทอง มีคนใกล้ตัวหยิบยื่นในเรื่องการเงินการทองให้ก็ได้นะคะ แล้วก็ มีโอกาสที่ชาวราศีกรกฎเนี่ยคุณมีโอกาสได้เงินจากคนใกล้ตัวหรือ มีโอกาสได้เงินมาจาก ในช่องทางที่มันเป็นไม่ถูกต้องตามคันลองของธรรมเกิดขึ้น หรือจะแปลอย่างหนึ่งว่า เงินเนี่ยที่หามาได้เนี่ย ต้องระวังที่จะมีเรื่องให้เสียไปกับการดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วย ช่วงนี้เนี่ยหาเงินได้มากนะคะ หรือมีช่องทางในเรื่องการทำเงินใหม่ๆเข้ามาได้เป็นอย่างดีนะคะ เป็นช่วงที่คุณเนี่ยจะมีเงินเข้ามาให้ใช้จ่าย คือมีเงินสะพัดให้ใช้จ่ายให้หยิบจับ นะคะ แต่สิ่งที่ต้องระวังทางการเงินก็คือระวังที่จะมีเรื่องเดือดร้อนทางการเงินเกิดขึ้น เช่นอาจจะมีการถูกโกงเงิน หรือลงทุนอะไรบางอย่างไปเนี่ยมันมีโอกาสที่จะขาดทุนเกิดขึ้นได้ นะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณเนี่ยเรื่องเงินเนี่ยอาจจะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะคะ จะมีเรื่องเสียเงินออกไป เก็บเงินไม่เก็บทองไม่อยู่ หามาได้ก็จะต้องมีรายจ่ายออกไปเมื่อนั้น เป็นไปได้ชาวราศีกรกฎควรนำเงินไปลงทุนในรูปแบบของอสังหาริมทรัพย์ หรือนำเงินไปต่อเงินก็ได้นะคะ จึงจะดี ต้องเอาเงินไปเก็บไว้ที่อื่นจึงจะดี ถ้าถือเงินสดไว้เนี่ยมันมีโอกาสที่จะ เก็บไม่อยู่ คือเงินมันหายเปล่าไปนะคะ แล้วก็ในเรื่องของเพื่อนฝูงชาวราศีกรกฎเนี่ยก็ เพื่อนเนี่ยนะคะ มีโอกาสที่จะ มีศัตรูจากเพื่อนจากญาติพี่น้องบางคน มีคนอิจฉาริษยาคุณ มีเพื่อนไม่ดีเนี่ยจะอยู่ใกล้ๆคุณนะคะ ก็จะเป็นในลักษณะนี้อย่าไว้ใจเพื่อน หรือว่าอย่าไว้ใจใครให้มาก เรามาดวงยังบอกอีกว่าชาวราศีกรกฎเนี่ยนะคะ สิ่งที่โดดเด่นคุณจะโดดเด่นในเรื่องของการทำงาน คุณจะมีการ ได้หยิบจับทำอะไรใหม่ๆทางการงานเกิดขึ้น หรือได้บุกเบิก ได้คิดค้น ได้วางแผนนะคะ ในการดำเนินงานใหม่ๆ แล้วก็เรื่องงานจะมีความถนัด ขยับขยายงานเกิดความเชี่ยวชาญมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นงานส่วนตัวหรืองานประจำก็ตาม การงานเนี่ยคุณจะมีกิจการ ทางการงานที่ดี นะคะ หรือดำเนินการอะไรเกี่ยวกับงานเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นไปตามคาดหมาย หรืองานบางอย่างสำเร็จตามที่คุณคิดตามที่คุณหวัง แล้วก็มีโอกาสที่จะ คุณจะสามารถที่จะพัฒนางานตรงนั้น แล้วก็ต่อยอดงานตรงนั้นได้ดีเป็นพิเศษ หรือมีชื่อเสียงเกี่ยวกับอาชีพการงานที่รับผิดชอบอยู่ก็ได้นะคะ มีความถนัดมากขึ้นในสายงานตรงนั้น มีโอกาสมีความก้าวหน้าเติบโตในหน้าที่การงาน มีโอกาสได้ทำบุกเบิกงานในสิ่งใหม่ๆ อาชีพใหม่ เกิดจ็อบใหม่ก็ได้ โปรเจกต์ใหม่ก็ได้นะคะ เกิดกิจกรรมใหม่ๆทางการงานเข้ามาให้คุณได้เรียนรู้ เข้ามาให้คุณได้ศึกษาก็ได้ เรื่องงานต้องเป็นไปในทิศทางที่มันดีขึ้นกว่าเก่าแน่นอนนะคะ หรือ จะแปลว่าชาวราศีกรกฎเนี่ยนะคะ คุณจะใส่ใจงานมากขึ้นนะคะ ชาวราศีกรกฎคุณมีโอกาสมีโชคนะคะ จากการเสี่ยงโชคด้วยในช่วงดังกล่าว แล้วก็มีโอกาสได้ขั้นได้ตำแหน่งนะคะ มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งที่สูงขึ้นกว่าเดิม มีคนยอมรับ มีคนให้เกียรติคุณมากกว่าเดิม เป็นไปในลักษณะนี้ก็ได้ หรือแปลว่าชาวราศีกรกฎ คุณจะเข้าไปข้องเกี่ยวกับการต่างประเทศต่างถิ่นแดนไกลหรือการ ต่างภาษานะคะ อย่างนี้ก็ได้ หรือมีโอกาสได้พูดคุยกับชาวต่างชาติต่างภาษา ในรูปแบบของการทำงานก็ดี ในรูปแบบของเพื่อนก็ดี ของมิตรก็ดีนะคะ ก็จะเป็นในลักษณะนี้ ต่อมาในเรื่องของความรักใดๆก็ตามเนี่ยสำหรับคนมีคู่ คนมีคู่ก็ยังความรักก็คือช่วยกันทำมาหากินนะคะ ก็ยังมีความซื่อสัตย์ต่อกันนะคะ ยังคงแนบแน่นแน่นแฟ้นในความสำคัญ คู่ของคนรักให้การสนับสนุนช่วยเหลือเป็นอย่างดีสำหรับคนมีคู่ แล้วก็คุณกับคู่จะโฟกัสไปที่การทำงานมากขึ้น สร้างรากผลหรือสร้างหลักปักฐานมากขึ้นนะคะ พูดคุยกันมากขึ้น คนโสดก็แน่นอนว่าเป็นช่วงที่คุณจะมีตัวเลือกเข้ามาแน่นอนนะคะ มีตัวเลือกเข้ามาไม่ขาดสายเลยแหละนะคะ แต่ก็ต้องดูกันไปก่อนนะคะ แล้วก็ หลักๆแล้วเนี่ยการพยากรณ์ทำนายในช่วงดังกล่าวก็จะมีเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ